คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าบ่อน้ำแร่ร้อนแตกต่างจากบ่อน้ำพุร้อนอย่างไร วิทยาศาสตร์รอบตัววันนี้มีคำตอบให้คุณค่ะ
ที่ Rock Valley Hot Spring เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากโรงแรม River Grand Village นะครับ ซึ่งตรงนั้นน่ะมันจะมี น้ำร้อนมีธารน้ำร้อนอยู่แล้วนะครับ น้ำแร่ที่ออกมาเนี่ยอุณหภูมิอยู่ประมาณ หกสิบ องศา น้ำที่ได้มาเนี่ยผมก็ไปวิเคราะห์ที่กระทรวงวิทยาศาสตร์บริการกับบริษัท ไอ คิว เอ Lab นะครับสองที่ ซึ่งปรากฏว่าแร่ธาตุที่ออกมาแล้วเนี่ยมีแร่ธาตุอยู่มากมายหลายตัวเลยนะครับ ซึ่งแร่ธาตุซึ่งตัวที่มีข้อเสียเป็นต้นว่าสารหนูหรือว่ากำมะถันเนี่ยน้อยมาก นะครับ ซึ่งผลจากการวิเคราะห์มาแล้วก็บอกว่าอันนี้สามารถแช่ได้ นะฮะไม่มีปัญหาอะไร น้ำที่ขึ้นมาเนี่ยก็ประมาณ หกสิบ องศานะครับ เราก็มาพยายามปรับอุณหภูมิลงให้เหลือที่ประมาณ สี่สิบ องศา เพื่อให้เหมาะสมกับคนไทยที่จะใช้ลงไปแช่ได้
คุณประโยชน์ของบ่อน้ำแร่ร้อนมีอะไรบ้างคะ
ประโยชน์ของน้ำแร่ร้อนเนี่ยนะจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นก็ตามเกาหลีก็ตามเนี่ยเขาแช่น้ำร้อนมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ประโยชน์ของมันมีมากมาย ผมก็เลยคิดความคิดว่าเออบ้านเราก็มีน้ำแร่ร้อนทำไมเราไม่พยายามสนับสนุนให้คนไทยเราได้รู้จักประโยชน์ของน้ำแร่ร้อน ซึ่ง ที่เมืองกาญเนี่ยนะครับก็มีมีอยู่ที่หนึ่งซึ่งเขาใช้น้ำแร่ร้อนเนี่ยนะฮะมา ช่วยบำบัดคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต นะครับโรคไขข้อเสื่อมเมื่อแช่แล้วจะรู้สึกว่าการทั้งหลายแหล่เนี่ยมันบรรเทาลงไปได้เยอะเลยครับ
ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับบ่อน้ำพุสมุนไพรได้ใหม่ในรายการวิทยาศาสตร์รอบตัวตอนหน้าค่ะ